วัดไหนที่เขาอธิษฐานอะไรไว้สำเร็จ ใครเป็นคนจัดการ ไม่ใช่พระนะฮะ วิญญาณนะฮะ วิญญาณประจำองค์พระนะฮะ วิญญาณบางครั้งเป็นผู้ที่สร้างพระด้วย ไม่ใช่หลวงพ่อท่านไปทำให้เรานะไม่ใช่ เพราะเวลาเราไปอธิษฐานสิ่งใดก็ตาม ใครรู้ วิญญาณ เราสวดมนต์ทุกครั้งแผ่ทุกครั้ง เรานึกอะไร ใครรู้ วิญญาณ วิญญาณตั้งแต่ระดับจาตุมไปถึงพรหมนู่นฮะ ท่านเรียกว่าโลกวิญญาณ ข้างล่างก็โลกวิญญาณ มนุษย์อยู่ตรงกลาง เขาเรียกว่ารูปและนาม มีรูปมีนาม มีวิญญาณแล้วก็มีธาตุ วิญญาณก็ตัวกูนี่แหละ ที่มันควบคุมธาตุอยู่นี่แหละ แต่มันเกิดพร้อมกัน โดยรูปโดยนาม โดยบิดามารดาและตัวเอง เพราะฉะนั้น ท่านบอก เอ็งไปฝึกดู ตามวัดต่างๆที่คนเขาไปอธิษฐานแล้ว มันสำเร็จได้ยังไง มันสำเร็จโดยกรรมของมนุษย์ที่ไปอธิษฐานส่วนหนึ่ง จากวิญญาณเทวดาส่วนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยท่านบอกให้ไปศึกษา แม้กระทั่งต้นตะเคียนนะฮะต้นตะเคียนที่เขาว่าไปขุดคูนแล้วเห็นเลขนะ เขาไม่มี บารมีถึงจะให้ได้ทุกคนละ เขาจะเป็นกระจกได้เฉพาะคนที่มีโชค เข้าใจไหม ที่ memory ไว้ที่บันทึกไว้นั่นแหละ ไม่ต้องไปขูดหรอกเพียงแต่ไปสัพเพเขา ถามเขาว่า เราเนี่ยมีโชคที่มันอยู่ลึกๆเนี่ยช่วยดึงให้มันมาเร็วๆหน่อย เขาก็จะให้เราเห็นตัวเลขอยู่ใน ต้นเขานั่นแหละ ไม่ต้องไปขูดให้เขา เสีย อะไรนะแป้งหรอก ไม่ต้อง ถ้าเรามีเพียงแต่อธิษฐานทำอารมณ์สบายๆมันก็จะเป็นภาพซ้อนอยู่ในต้นไม้นั่นนะ ถ้าใครเข้าใจงวดนี้ก็ไปจัดการซะ ถ้าไม่ถูกแสดงว่าไม่มีโชคในลักษณะอย่างนั้น ต้องทำปัจจุบันกรรม คือวันนี้ สมมติว่าเรามา โรงงานเถ้าแก่น้อยนะ ขับรถมาเอ้า เจอ คนแก่เจอพระเจอนักบวชจอดรถปั๊บเอ้าถวาย นี่คือโชค ไม่ได้เจตนาที่จะมาทำบุญ จะมาสวดมนต์แต่เจอ ก็ต้องทำนี่คือคนที่มีโชค ประมาณนั้นนะฮะ เห็นแล้วต้องทำ ถ้ามีต้องทำไม่ใช่มีทำแล้วทำหมดนะไม่ใช่ มี100ก็ทำสักบาท2 บาทได้10 บาทนะโอเคแล้วฮะ นี่คือลาภนะ วิธีการนะเราทำสักวันนี้ พรุ่งนี้มันก็เป็นอดีตแล้วล่ะ ใช่ไหม ทำสัก10 วัน 10 วันครั้งหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย เราสามารถจะเบิกมาได้นะฮะ เราไปถามแม่นางตะเคียนบอกมีไหมตอนนี้ ลึกๆเนี่ยดึงขึ้นมาให้หน่อยประมาณเนี้ย อธิษฐานลักษณะอย่างนั้น นี่เพิ่งบอกวันนี้นะเนี่ยอย่าไปบอกใครนะ <laughs>